สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับซีรีส์ของ PowerPoint สำหรับวันนี้เป็นการต่อยอดครับ จากคราวที่แล้วที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนชื่อวัตถุโดยใช้ Selection Pane ในวันนี้ผมจะมีเทคนิคอื่นๆที่น่าสนใจที่จะช่วยให้การนำเสนอของเรามันน่าสนใจมากขึ้น เพราะเราจะสามารถสั่งงานให้วัตถุมันควบคุมการนำเสนอได้ นั่นก็คือเทคนิคการใช้ Trigger เป็นยังไงนั้นสนุกแค่ไหนไปดูกันครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับวัตถุที่เราเคยทำกันเอาไว้ในคลิปก่อนหน้า ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อของวัตถุโดยใช้ Selection Pane ถ้าใครไม่รู้ว่ามันทำยังไงย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Selection Pane สำหรับวันนี้ที่เราจะมาต่อยอดกันครับ เราจะมาทำให้วัตถุของเราสามารถเป็นตัวควบคุมการนำเสนอให้เป็นได้ดังใจเราต้องการเลยครับ ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ วัตถุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือตัวควบคุม กับตัวที่2คือตัวถูกควบคุม ไอ้เจ้าตัวควบคุมกับตัวถูกควบคุม มันจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่มีความแตกต่างกันนะครับผมพาไปดูก่อน ไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ ที่ผมทำเอาไว้มันถูกกำหนดให้เป็นตัวควบคุม ส่วนไอ้เจ้าพิซซ่า 6 ชิ้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ถูกควบคุมนะครับ อันดับแรกเลยครับ เจ้าพิซซ่า 6 ชิ้นตัวที่จะถูกควบคุม ผมจะทำการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วใส่แอนิเมชันให้มัน แอนิเมชันเราก็ไปคลิกแอนิเมชันหลังจากนั้นผมก็เลือก fade ตรงนี้ผมขอใช้ fade หมดเลยนะ เพื่อให้มันเห็นภาพง่ายขึ้น เสร็จเรียบร้อยครับเรามาทำทีละส่วนกันนะครับ เพื่อที่จะทำตัวควบคุมทีละปุ่มทีละปุ่ม ผมก็ไปที่สีฟ้าก่อน เพราะเราเคยกำหนดเป็น selection pane ที่ 1 นะครับ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย ให้ไปที่ animation นะครับ เลือก trigger เลือก on click off คราวนี้ให้ไปเลือกตัวควบคุม ซึ่งผมตั้งชื่อเป็นแค่เลขนะครับ ก็คือเลข1สิ่งที่เราเลือกไปจะเกิดอะไรขึ้น ให้เราไปลองเลือก Animation Pane ขึ้นมาครับ ตัวนี้มันจะบอกเลยครับว่าเจ้าพิซซ่าชิ้นที่ 1 ถูกควบคุมโดย Trigger หมายเลข 1 ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำแบบนี้จนครบเลยครับไปกันเลย เลือกพิซซ่าหมายเลข 2 Trigger on Click Off เลือก 2 ครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ พอเราตั้งชื่อมาดี ตั้งชื่อให้มันเชื่อมโยงกัน เวลาทำงานมันก็จะง่ายเลยครับ แล้วเราก็ไปเลือก 3 เป็นลำดับต่อไป พิซซ่า 4 เลือก Trigger เลือก On Click Off แล้วก็เลือก 4 พิซซ่า 5 เลือก Trigger เลือก On Click Off แล้วก็เลือก 5 สุดท้ายครับ พิซซ่า 6 เลือก Trigger เลือก On Click Off แล้วก็เลือก 6 เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เราไปลองดูกันนะครับว่าพอเราทำทุกขั้นตอนเสร็จหมดแล้ว เวลาที่เราจะนำเสนอ มันจะมีหน้าตาแบบไหนครับ เราก็จะไปที่ Display มันก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกครับ เวลาที่เราคลิกนี่สังเกตนะครับ ตัวควบคุมของเรา เวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางไว้ข้างบนมัน มันจะเป็นรูปมือครับ เราก็จะทำการสั่งได้ เห็นไหมครับ อยากได้สีส้มก็สั่งสีส้ม อยากได้สีชมพูก็สั่งสีชมพู อยากได้สีม่วงก็สั่งสีม่วง นี่คือการใช้ Trigger แต่ขั้นตอนยังไม่เสร็จเท่านี้นะครับ มีอะไรที่เราจะต้องมาเพิ่มเติม ย้อนกลับมาที่หน้าการออกแบบอีกครั้งหนึ่งครับ ย้อนกลับมาที่หน้าออกแบบนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตเห็นในส่วนของ Animation Pane ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ โดยการเลือกสักหนึ่งตัวแล้วกด Ctrl A หลังจากนั้นให้เรามาที่จุดสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ คลิก1ครั้งเลือก Effect Option มันจะปรากฏ Window ตัวนี้ขึ้นมาครับ ในส่วนของ After Animation ให้เลือกเป็น Hide on Next Mouse Click ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยให้คลิกโอเค เท่านี้ครับ การทำงานของเราในส่วนของ Trigger ก็จะเสร็จสมบูรณ์เลยครับ ไปลองดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง กด Display เลยครับ อ้าว มาแล้วนะครับ พอเรามาเจอหน้านี้นะครับ เราก็จะลองคลิกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่สีฟ้านะครับ คลิกที่สีส้มนะครับ หลังจากนั้นผมบอกว่าผมจะปิดสีฟ้าไป ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ เราก็จะสามารถเปิดและปิดในส่วนที่เราต้องการได้เลยครับ อยากจะไปตรงไหนเราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการใช้ฟังก์ชัน Trigger ง่ายไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แต่ทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนชื่อการกำหนด Selection Pane ที่ต้องรอบคอบแล้วก็ทำให้เกิดเป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็จะสามารถทำเทคนิค Trigger ได้อย่าง ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมฮะว่า PowerPoint มี power จริงๆ มันสามารถที่จะสร้างการนำเสนอที่เราสามารถควบคุมตำแหน่งต่างๆได้ดั่งใจนึกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคลิปนี้ดูแล้วลองทำดูนะครับว่าทำได้อย่างที่ผมสาธิตไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ขอร้องนะครับ ช่วยกดหน่อย มันจะได้มีการแจ้งเตือนมาให้กับพวกเราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆว่ามีเนื้อหาอะไรใหม่ๆที่เราสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ในการใช้ IT แบบง่ายๆ สไตล์ชุนชวนคลิก สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ